สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิร์ดสมองสมองเบิร์ดสุขุสุคนเนาะพอๆกับซองเอินคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้กา มาบ้านว่าที่แม่ย่าแม่เบาลิกพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งสวนหมักโม่เพิ่น เอา เอาเป็นยืนขัดหลังใส่พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง มารอเบิ่งสวนหงโม
ว่าที่แม่ย่าพี่น้องเอ้ยบ้าน บ้านแม่บริก เบิ่งสวนแตงโม เอ้า บัดขึ้นบัดขึ้นบัดหนึ่งบัดเดียวแต่ว่า เต็มให้พี่น้องเอ้ย ฝั่งนี้ก็มี บอยมาพี่ มาพี่ ไก่สีซุกเลยเลยพี่น้องเอ้ย จังน้อยกับปลาน่ะ หมากใหญ่นะเฮ้ยเนาะ แตงโม ลูกใหญ่ใหญ่ ดนแล้วพี่น้องที่ทำบไดมาแวะมายามเพิ่น
โดนแล้วเฮาบ่ได้มารอพี่น้อง มาครับบาดนี้มากใหญ่แล้ว
สุกนะ คึมพี่น้องไอ้แท้กระแดดเนี่ยพี่น้องมันคึมบาทหนึ่งบาทเดียว
นี่คือฝนสิตกเนาะ
มันก็คือพ้นสิตก ฝั่งนี้ก็มีพี่น้อง หน่วยขาวลวดก็มีให้
มาเบิ่งสวนหมกพริก
ฝั่งนี้ก็มี มีบทซองผังพี่น้องเอาปลูก เออ ปลูกใส่ไฮนา ว่าสิมาหดเนี่ยมีหนามจริง มีพุยหนึ่ง ไปว่ายัง
เดินเดินเดิน เดินเดิน
สองสหาย
เดินเดินเดิน
แดง โอ้
เดินแล้ว
โอ้
เดิน
โดนโดนมาเธอหนึ่ง
เดินแล้ว
เห็นฝืนและเห็น
แตะ เดินเดิน
เห็นมา สั่งให้โดดกระโดด
เดินเร็ว
โอ้ เฮ้ยอันนี้นะของปุอ้วนบ่คือใหญ่แท้ ให้นี่นะเฮ้ย
หมากยกลงไป
ขยะอยู่พี่น้องเลยต้องใส่บไดเลือกหมากนะให้เนี่ย
เท้า
โอ้ ยมีแต่หมากใหญ่ๆ โอ้ พี่น้องมีแต่หมากใหญ่ๆไอ้บ้านน่ะซุกปานใดน่ะ มาบ่อย มีแต่หมากใหญ่ๆนะบ่อยเนาะ เออไปยัง ไปหาบ่าว ไปหาบ่าว ฝนตก คือหู้ฝนตก ฝนที่ตกติ ฝนที่ตกเคยฝนที่อก มันตกจากโมงมันที่ตกจากโมง ตกหกโมง <laughs> ไปยังบ่คำคือหูฝนมันสิตก บ่ ไปยังยัง บ่คำคือหูฝนสิตก ฮะ หมากนี่ให้นี่กระดกคือกันพี่น้อง นี่คือ สวนหมากโมพี่น้อง สวนหมากโม มีสวนหมากโมแล้วก็สวนหมากพริก หมากเล่น หมากข้าวโพด หมากแตงหมากถั่ว มีเบิดพี่น้องเลยฮะสภาพี่น้อง ไปเบิ่ง สวนหมากโมน อันนี้คือ สวนหมากพริกใกล้ๆกันแหละพี่น้องปลูกคนละไห้ หมากพริก ดกบ่พี่น้อง
พริกแหล่
พริกแหละ
อืม
อีหยังคือของพริกแหละ ใครต้องการซื้อสั่งมาได้พี่น้อง พริกแหละ นี่กันเลย นี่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 
เออ
เออตัวนี้บนเป็นนอนเนาะน่ะนี่แดง แต่ละโกก
มันสุกแล้ว
อืม
ปักใหญ่เลย
เออเสียงคือฝนเนี่ยฝนหรือลม ฮะ
ไว้เฮ็ดหยัง
หากกอัน กกเอียงก็ มีซองให้พี่น้องเออกกหมกพริก อยู่ข้างหลุม
โอ้พริกแหล่
มักพริกแหละ พี่น้องเคยเห็นบ่พี่น้องพริกแหละ นี่พี่น้อง หมักพริกแหละพี่น้อง ยังคือเป็นอันนี้เนาะ
แว่นแลดำก็มีนะ มัน
อันนี้เด็กมักพริกเขียวพี่น้อง มีเขียวมีแหละแล้วก็มีขาวพี่น้อง
มีเขียว
มีขาว ลมพี่น้องแท้กับบริคำเนาะพี่น้องเอ้ยถ้ามันบ่ลมถ้ามันบ่คึมนี่มันสิแดดแห้ง คือฝนสิตกนี่แหละพี่น้องเอ้ย มักพริกเขียว อืม เขียว แดงก็มี นะแดงก็มีบางต้นพี่น้องเอ้ย บางต้นก็แดง เนี่ย แดงอยู่นี่อีแม่คือเราเก็บเนาะตัวมันแดงนี่ นี่หมักถั่ว นี่คือหมักถั่ว มันสิเบิดสูตรเลยแหละพี่น้องเอ้ยหมักถั่วก็เฮามาแต่เฮิงเลยที่เฮามาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ก็เป็นหลอกไผ่หลอกมันเนาะ
ได้ฉีดยาป่ะเนี่ย
หมักถั่วธรรมศาสตร์
เดี๋ยวนะ
ไป พี่น้อง
ความ ความยาวพี่น้อง
ว่าหนึ่ง
วันนี้สอดแค่หนึ่ง
แทกใส่บักบ่อยด้วยคุ้ง
แขกเลยว่า
<laughs> ยาวกับบักบ่อย หลอกที่สองอันนี้
อ่าตัวนี้ กัน
แคบบ่อย แอบ
ได้ได้
บักถั่วมันก็สิเบิดสูตรเลยแหละพี่น้องเลย มาเฮ้ยเบิดสูตรมันเลยเนาะ
เบิดแล้ว
จากเดือนเลยฮะเดือนแหละ สองไฮไฮที่สองนะมักพริกยังแม่มักพริกแหล่ก็มี ฮะ เขาน่าให้เทิงนะ มักพริกแหล่ก็มี บดกเขาให้เทิงเนาะนี่เนี่ยมีแต่ใบ
โอ้โหอย่างดก
เฮ้ยมัก เฮ้ยมักพริกยังคือใบนั่นนี่นะตัวนี้ มีแต่ใบ
แบบ
อืมอืม ขยายอยู่ เก็บมาเลย ให้แม่เก็บไป
เป็นมาหลอกใครเนาะ
อืม
นั่งลงใครหัวมันจึงดก นั่งต่ำๆ
เห็ดทงที่ใหญ่นี่เด้อกันจะขาย เก็บหมักพริกพี่น้องเลย
เอามันคือคือหมากัน นั่นก็คือแกงเลย
สีเมื่อเราขาย
ไอ้ไอ้เก็บเมื่อขายนะพี่น้อง
ยังบ่ตื่นอยู่เลยกระเลาะ เลือกเอา
เออของอีตะวัดก็คือมี อุ้ยเอามาใส่กู มีก็ไปซื้อให้กูแน่ บอกตรงๆแน่ อ้ายมึงเก็บบักผิกอย่างนี้สิดูเห็นยังลงมาเลยสินะ
สวนหมากกระโพดพี่น้องอันนี้ทางมันบ่พอ พอหลายพอได้ปลูกพอได้กินอันนี้บ่ได้ปลูกขายพี่น้องเลย หมากพริกนะพี่น้องไผต้องการก็สั่งมาได้เลยพี่น้องเด้อ อืม ทั้งลมก็มีคือ น้องหมากโม สิเก็บเพิ่นให้ว่าที่แม่ย่าเก็บหมาก พริกให้ เฮาเสียไปขายให้เพิ่นพอได้เงินซื้อหมากพริกเป็นนัวในครอบครัวพี่น้องเอ้ย อ่ะแล้วประเทศยังไงนั่น บ่เราเฮ็ดยังไงนะ
ไม่ถ่าย พูดโพด ถ่ายบักโพดลงจ้ะ ว้าไปเห็นคุณน้ำบักโพดนะนี่รอ
โอ้ยมันก็ปวดร้าย อยู่ได้ให้กระปุก
อืม
บอยมึงเข้าไปนั่งนะคะบอยเครื่องกลางบ่ได้เห็นนะฮะมึง
ถ่ายให้แม่มันเลยส่งให้แม่มันเลย
นี่ไทยตามเลยมันงามเลย
แน่ <laughs>
ถ่ายพี่เลย ลงนั่งลงนั่งลงตามเลยมันดกเลย
เห็นนี่นะบ่
เยี่ยมยับมากมองพวกมันดก
<laughs> ลิอีกนะ โทษมาพริกงามเนาะ นี่พริกเขาบ่ได้ขาย นี่ว่าไม่บางนี่ว่า มันบ่ได้ดอกมา เอ้า พูนโอ้ย ลาเลยพี่น้องคลิปหน้าพอกันไหมลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเงินเด้อพี่น้องเด้อผิดพลาดนี่ก็ขอโทษขออภัย ลาและคลิปหน้าพอกันใหม่บ๊ายบาย